บ่ได้อุ้มลูกแล้วอุ้มลูกเลย สบายดีพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีอยู่ พี่น้อง สิกินข้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิกินข้าวกับหยังเด้ เบิ่งเบิ่งอีกแล้วเธอยาเบิ่ง เบิ่ง สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ ดูเด้อ อ้าว รอถ่ากินข้าวพี่น้อง ปิ้งซี้นคั้นส้ม มื้อนี้ตาเขียวไปเอาซี้น บ่ได้ขึ้นมาถ่ายคลิปซ้ำ โอ้ย ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ยังจักไฮ่วะ ยังสองไฮ่พี่น้อง สองไฮ่ครึ่ง เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิลงไปดำให้ตาจ่อยเอาลูก พาข้าวอยู่ในพี่เด้อเฮ้ย แล้วแต่จะแหละ ลูกหายนี่นะ อยากนอน มีกินข้าวแล้วอยากนอน อุ้มเอาซ้ำๆ กินข้าวแล้วพี่น้อง แล้วก็สิไปเฮ็ดนอน ปั่นข้าวถ่าเขาหิวข้าว แล้วให้หน้าไปดูตะกร้าพี่น้อง ยังสี่ตา โอ้ย อันนี้
มาเลย
เดี๋ยวว่ามันหลีน้ำน้องให้กว่าป้าสิกินข้าวนี่ เด้อ
ฮะ
หลีน้ำน้องนั้นแล้วป้าสิกินข้าวเด้อ มาสออีกแล้ว
หากิน
บอเล่นกับพามกลินมันอยากนอนนี่ไม่อดกินข้าวแล้วก่อน หาพ่อช่วยก่อน น้อง
เอาเลย
กำลังมาพี่น้อง พาข้าวกำลังมา มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
สบายมันตายกว่า มา สบายมันตายกว่า
ลูกก็กินข้าวอิ่มแล้วแหละ
ต้องเอา
โอ้ มาก็หายเมียซ้ำพี่น้อง ป้า มื้อนี้อาหารเกิดพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
ทำผักขนาดเลย
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
ไอก็รถไอ
แจ่วเพียขม
พัดปิ้งชิ้นดอกกินคือเก่า
เอาไปเอาแจ่วบ่แม่นเพียให้ดีกว่า
เอาชิ้นดอก ชิ้น
เอาให้ป้าแน่ค่ะ เดี๋ยว
ช่วยแจ่วฮะ บ่แม่นแจ่วเพียนะ
ตำข้าวพี่น้อง
กินอยู่มันกินอยู่มันแย้มบอกค่ะ
ตำข้าวเกลือ
ไป
เอาไปไว้อันนี้ ตั้งคือไป ใบมะกอก ผักนางเลือด บุรพาสาระแหน่
เจ้าน่าสารแหน่
ผักสะระแหน่ ปิ้งคั้นส้มพี่น้อง โอ้ บ่มีเผ็ดดิบเนาะ
มาเก็บมาสวน
นี่พี่น้อง
เผากินเผาไปพี่น้องเฮาน่ะ น่าสิแข็งปะ
ขมอำลำคักเลยพี่น้อง
ยายก็ <coughs> หลายมื้อบ่ได้ไปสวนพี่น้อง ไปแล้วบัดนี้
บ่เบิดค่ะ
เฮ้ย ไม่ขี้นะบ่ บ่
อ่า
ไอ้นี่ไม่ไหวอยู่นะ เอาจอดไป นี่ดีน้องจอย
โอ้ บ่ได้เอาผักบุระมานำกินนำเนาะ
กินดีๆ ได้ หากินสิ่งกะ มันขี้ดากมึงได้ อย่าค้างไผ่มันดากมึง เอาค้างไผ่
แซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
แจ่วขมอำลำคักเลย
สัตว์ ไผก็บ่ให้ทำไอ้สัตว์
เอาน้ำมันไป
บ่ต้อง บ่ต้อง
เอาน้ำให้น้องดีกว่าเฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย มันกัด อะไรเนี่ย
เอาเลย
ไปเอา อ่ะ ไปละไป
เอาไป
หยิบไป โอ้ย
วัด
ไปหยอกน้องนั้นพอแล้ว จกแหงปาก
จกแล้วมันคัน ไปไหน กูไปเห็น
มือมีไปเอาเองกวามน้ำดีกว่า
อยากกินหรอกไว้
เดี๋ยว
โอ้ยนำออกมาเอาออกไปยัง โอ้ขนาดนะเจกับโอ้โห
นกยัง หมู
ต้องเอาอันนี้ให้เฮาเนี่ย
มันเอาออกบ่ได้มันบ่แม่นแนวออก
ตะบ้างออกได้วงออกได้นะ เอาหายตัวอันหนึ่งตัวอันที่หาเนี่ยแต่อันตามนี่
เจ้าข้านถมมาทั่วซับ
บ่โทษบ่
บนถึงบางหน้าแซ่บ
นี่อันนี้จำตัว ไอ้ตัวเนี่ยจะจำ
พักกะ
โอ้ย โอ้ย ไปห้องเรียนเนี่ย
ตัวเลยตัว
อืม
คุณหนุ่มก็กินบ่กินเหรอ
ทั้งหนุ่มเหอเงาแซ่บ
อร่อย ก้อน กินอยู่ก้อนกด ขม ก้อนกันเหมือนกัน
อืม
เหมือนอิ่มนับเว้ย ต้องจะเออมันเออออกมา
ขึ้นมายังกองแม่ออกไป อืม อืมอืม
ย้ำออกนะ ได้คือเห็นปักเสือนี่
เพลงมันเหมือน
เอาผักเสริมในมือน่ะ
ว่าบัวละพาเนี่ย
อืม บัวพาก็เอาแล้วมากินหมู
ปิวไปน้ำก็มีรัก วุ่นวายเอาเอ้ย ล่มแหละ
หลาแห้งแล้วนี่มันนุ่มแบบดำหน้า
น้ำปังจากบอก เจ้าน้ำ
อืม
เอาเย็นเจ้าน้ำ แล้วสิ
อันนี้
เอาก็เหมือนกัน แซ่บเลย น้ำน้ำน้ำ กูอิ่มก่อนมั้ง จะก็เอา เยอะเลยจ้อย
เออ
แต่เจียมที่สองเจ๊
มามา
บ่อยากพี่น้องเจ้าเพื่อนบ่ได้ขี้เดียดยังไงบ่อยาก บ่มัก
ต่อด้วยน้อยเด็เอาน้อยเดียวจ้ะ เอาน้อยเดียว
ข้าวนำบ่
อืม
เดี๋ยว
เออจำนี่แหละ
อืม จำกันนี่
อือหือ ล้างล้างปะ ล้างปะ
ไม่พออย่างนะ
ล้างมันซื้อพวกเขานะ ล้างเอานะ มันซื้อเอาพวกเขา
ขึ้นทางด่าน
ล้างปลา
มันป้าบอ ดอยเอ้ยดอยดอยดอย ดอยเอ้ยดอยดอยดอย ดอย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 ดอยดอย
ลุงกับพี่บ้า
อ่านไปคือข้าวที่มันจ้ะ
ก็คือ
อืม
จัดการ
ฉี่รถ
ดึง
จริงๆดอดบ่
อืม
มามาแล้วพุ่นเนาะ
เออ
โดยโดดแล้ว
มา
เอาแม่ลุงจอย
มันไปเนาะ
มันเป็นตีนบ่ครับ มันเป็นตีนบ่สินแหงมันไป
จอยอันไม่ใช่
อ๋อ อ๋อตัวนี้ส้มแห้งส้มเงา
พอแล้วมันไม่อิ่มนะ
มันคือสำงามจึงแสบอ่ะ
อืม
ถ้าจะกินตัวได้มัน
แซ่บแซ่บ
เออ
ผม
ว่า เจ้าตัว ตัว
ลาเกือบพี่น้องรู้
เพื่อนนี่ดอย
อืมลากูไปแล้วไป
ลาให้พี่น้องคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ